สวัสดีทุกท่านเลยนะ ผมนาย KDGClef มาที่ความมันความฮาและความสนุกนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Nice College นะฮะ หรือนั่นก็คือโรงเรียนอัศวินนั่นเองนะฮะ มหาวิทยาลัยอัศวินนั่นแหละนะฮะ เป็นเกมแนว Visual Novel นะฮะ ซึ่ง อืม เป็นแนว furry ด้วยนะฮะ ถูกใจเรามากมายแล้วก็ สิบแปด บวกนะฮะ <laughs> แต่ว่าทางกฎของทางเกมเขานะฮะ ผมไปถามเขามาแล้วว่าเราสามารถเปิดแบบ อ่า แบบนั้นได้ไหม ก็ขอเรียกแบบนั้นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวอยู่บ้านนะฮะ <laughs> โอเคเนาะ ก็เขาบอกว่าแนะนำว่าอย่าเปิดดีกว่านะฮะ เพราะเขาเพราะเขากลัวจะติดไอ้นี่นะฮะ ติดแบนเนาะ ติดเหลืองเนาะ อย่างที่ใครเขาเรียกกันเนาะ ซึ่งเราก็ต้องมาเปิด safe mode ไว้นะฮะ นี่ผมไปเปิด safe mode ไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค ซึ่งจะมาเล่นกันนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่แบบเป็นเกมแนวแรกเลยนะ ที่ผมมาทำในช่องนี้นะฮะ ก็คือเป็นเกมแนวแบบอ่านเนื้อเรื่อง ซึ่งเราจะมาเล่นกันดูนะฮะ โอเคเนาะ มา ไปกันเลย โปรดใส่ชื่อ ชื่อตัวละครปกติของเราชื่ออัลโก้นะ ซึ่งผมจะตั้งชื่อ อ้าว มันให้แบบนี้มาเยอะแล้วเหรอ โอโอเค ไม่เป็นไร ซึ่งเราจะตั้งชื่อตามไอ้นี่ของเรานะฮะ ก็คือเป็นชื่อตัวละครหลักของเราเลยนั่นเอง ก็คืออัลโก้นะฮะ ก็คือของญี่ปุ่นอ่ะจะอ่านว่าอัลโก้นะ แต่ของอังกฤษเนี่ยจะอ่านว่าอาโกนะฮะ แต่เราจะอ่านตามแบบสำเนียงญี่ปุ่นแหละ มา ซึ่งนี่ก็จะเป็น chapter ต่างๆนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าในอนาคตจะมี chapter อื่นหรือเปล่านะ แต่ผมไปแอบดูของต่างประเทศมาแล้ว รู้สึกว่าต้องไล่ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ต้องหาทางแบบเล่นยังไงให้ได้ ให้เก็บให้ครบ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีนะ เดี๋ยวต้องกลับมาดูอีกทีหนึ่งโอเค ซึ่งอันนี้นะฮะ ก็จะเป็น Like Ability ก็จะเป็นอ่าตารางคนที่เราจีบได้นั่นเอง ก็จะมีทั้งหมด แปด คนใช่ไหมเนี่ย เออ แปด คนนะฮะ ก็จะมี ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันบ้างนะ <laughs> แต่ว่าที่ผมจำได้หลักๆจะมีอยู่ สาม คน เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบนะฮะ ก็คือตัวแรกเลยแกลลี่ ตัวนี้หนึ่งในตัวที่ผมชอบนะแกลลี่ ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ผมชอบนะฮะ นั่นก็คือ อ่า รู้สึกจะชื่อพอลมั้ง แต่ผมจำนามสกุลพี่แกไม่ได้นะ <laughs> นามสกุลพี่แกแกอ่านยากมาก แล้วก็นี่คนนี้อาจารย์นะฮะ อาจารย์เคร่งขรึมนะฮะดีเดริชนั่นเองนะฮะ ซึ่งรู้สึกเขาจะมีชื่อเล่นของเขาด้วยนะ ชื่อว่าเดริชนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้น่าจะดังที่สุดนะฮะ จากบรรดาทั้งหมดก็คือ อ่า รู้สึกจะชื่อ ทีโอ มั้ง เจ้าชาย ทีโอ เนาะ หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค มา เราจะไปเริ่มบทแรกกันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเป็นเลยว่า ไป chapter ที่หนึ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาลัยอัศวิน ตั้งแต่ฉันยังเด็กน่ะ ฉันได้อ่านเรื่องราวที่ฉันชอบมากมาย ซึ่งมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของอัศวิน เขาได้เดินทางไปที่ที่มีหิมะปกคลุมหนาแน่น ปีนขึ้นภูเขาลาวา หรือแม้แต่ดำลงไปในใต้ทะเลลึก ฉันได้รับความกล้ามาจากพวกเขา และฉันไม่หวาดกลัวที่จะผจญภัยผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิต ฉันต้องการที่จะเป็นเหมือนพวกเขา แต่แล้วฉันก็ได้ตระหนักถึงว่าทุกๆคนนั้นน่ะไม่สามารถเป็นอัศวินได้ทั้งหมด จะมีบุคคลแค่สิบคนเท่านั้นในรอบทุกๆปี ที่จะได้รับเกียรติสูงสุดในการแต่งตั้งเป็นอัศวินที่เก่งกาจ ประตูจะเปิดรับเพียงไม่กี่คนเท่านั้น บุคคลที่จะสามารถแต่งตั้งตัวเองให้เป็นอัศวินขึ้นมาได้ ฉันได้ละทิ้งความฝันนี้ไปในระหว่างที่ฉันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเรามีหน้าที่ใส่เข้ามาแล้วในชีวิต ฉันเกิดขึ้นมาในครอบครัวชาวประมง ในหมู่บ้านเล็กๆ เพราะฉะนั้น แน่นอนมันเป็นธุรกิจของครอบครัว แม้จะต้องตายอยู่ที่นี่ก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่ชีวิตที่แย่นี่ถูกไหม ฉันทำใจยอมรับเรื่องนั้นมาได้นานแล้ว เหมือนกับที่คนอื่นต้องทำใจยอมรับเรื่องนี้ ฉันได้รับจดหมายมาจาก Frontier Knight College จดหมายนั้นน่ะถูกเขียนโดยท่านประธาน เนื้อหาใจความอ่านว่า เรายอมรับในตัวคุณ คุณมีความสามารถพิเศษ เราขอเชิญชวนให้คุณมาที่มหาลัยของเรา ใจหนึ่งฉันก็อยากจะเชื่อเลย มันต้องเป็นสิ่งผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ และไม่มีทางเกิดขึ้นกับฉันด้วย อ่า skeptical ในคำนี้เนี่ยแปลว่าไม่เชื่อนะฮะ ไม่น่าเชื่อประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นล่ะ ถ้านี่เป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะได้เป็นอัศวิน ความฝันของฉันตั้งแต่ยังเป็นวัยเด็ก มุ่งหน้าเข้าสู่ภัยอันตราย นั่นเป็นสิ่งที่โจร หรือแม้แต่นักผจญภัยเขาทำอ่า dive right into the scene of a fire นะฮะ แปลว่าทำตัวเองอ่ะให้เข้าไปสู่ในอันตรายต่างๆนะฮะ หรือนั่นก็คือแบบอ่าฝ่าตรงไปประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ แม้ว่าอันตรายจะอยู่ตรงหน้ากูก็จะฝ่าตรงไปประมาณนั้นนั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับอัศวินที่ฉันชอบ ฉันตัดสินใจที่จะยอมรับโชคชะตานี้ และก้าวไปสู่ในชีวิตฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงเสียงและแรงสั่นสะเทือนที่รถม้าได้พาฉันไปสถานที่นั้น นี่คือความอบอุ่นแล้วก็สิ่งที่คุณไม่สามารถสัมผัสได้ในชีวิตจริงๆ อากาศที่แสนสดชื่นของฤดูใบไม้ผลิ บวกกับกลิ่นของละอองเกสรดอกไม้ที่ปลิวมาตามสายลมผ่านทางหน้าต่าง มันช่างอบอุ่น ฉันหลับตาลง แต่ฉันตื่นเต้นเกินกว่าที่ฉันจะงีบหลับได้ พวกเขาบอกว่าเราจะถึงในอีกไม่ช้า ช่วยไม่ได้ที่จะรู้สึกอย่างนั้น ฉันหลับไม่ลงเลย ทำไมทำหน้าตาบ้องๆอย่างนั้นล่ะ มาแล้วแกรดลี่ มาเป็นตัวแรกเลย ฉันรู้สึกตัวแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมา เป็นเสียงพูดของเสือที่นั่งมาฝั่งตรงข้ามกับฉัน ฉันว่าเขาดูน่ากลัวหน่อยๆนะ แต่รอยยิ้มที่เขายิ้มมาให้ฉันนี่มันช่างเป็นมิตรเหลือเกิน ก็ฉันตื่นเต้นน่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้เข้าไปสู่เมืองหลวง
โอ้ ถ้างั้นนายไม่ได้อยู่แถวนี้สินะ
ใช่แล้ว ผมมาจากโอ๊กเลย์วิลเลจแล้วก็เดินทางมาถึงที่นี่ได้สี่วันแล้ว
สี่วัน นั่นบ้ามากเลยนะ
เสือตัวนั้นดูประหลาดใจมาก ท่าทางของเขาทำให้ฉันอายนิดหน่อยนะเนี่ย มันทำให้ฉันนึกถึงคนในหมู่บ้านฉันที่ได้ยินข่าวว่าฉันจะกลายเป็นอัศวินเงียบลงหน่อยสิ เอ้ย เดี๋ยวมาพร้อมกันเลยเหรอ อ๋อเออใช่มันมาพร้อมกันนี่หว่าลืม <laughs> ลืมไปไปดูของต่างประเทศมาแล้วลืมเฉย <laughs> หมาดำที่นั่งอยู่ข้างๆเขามองมาที่เราเหมือนเขาเพิ่งตื่นจากฝันมาไม่นานนี้เอง โอ้ขอโทษด้วย ฉันทำให้นายตื่นหรือเปล่า
โทษที โทษที
ฉันกำลังฝันดีอยู่เลยแหละ โอ้เขารู้สึกตัวว่าน้ำลายเขาไหลยืดออกมาที่ปากแล้วเขาก็เช็ดมันออกอย่างรวดเร็ว
<laughs> และนายสัมผัสได้ถึงน้ำลายที่ไหลยืดบนหน้าของนายหรือเปล่าในความฝันน่ะ
อืม <laughs> โกรธแล้วเอ้แต่เอาจริงๆตัวนี้น่ารักเหมือนกันนะ แต่จำชื่อไม่ได้ แม้เขาจะดูไม่สบอารมณ์ก็ตาม แต่เสือตัวนั้นก็หยอกเล่นกับเขา เครื่องแต่งกายนั่น นั่นหมายถึงนายเป็นเด็กใหม่ใน Frontier Knight College เหมือนกันเหรอ นั่นเขาอายจริงๆหรือเปล่านะ หน้าเขาแดงไปหมด แล้วเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและพยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องที่คุยกัน
ใช่ ถูกแล้ว ฉันชื่อแกลลี่ ฉันไม่เหมือนเขาหรอก ฉันเกิดในบ้านเมืองปกติ นายก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันเหรอ พิกสควีก
อ่า รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิด Pipsqueak จะแปลประมาณว่าเหมือนแบบเด็กอ่อนประมาณนั้นนะฮะ แบบน้อยอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ แกลลี่ เธอจะไปแบบไปข่มเขาทุกคนไม่ได้นะ ไก่อ่อนเหรอ ก็ถูกแหละ ฉันชื่อออสการ์ โอเค น้องชื่อออสการ์ โอเค ผมจะจำไว้แล้วกันนะเนาะ
แล้วนายล่ะ นายช่างยิ้ม
Grin Sloth แปลว่า อ่า ช่างยิ้มนะฮะ เขาจะแซวพวกแบบพวกที่แบบชอบยิ้มบ่อยๆ อย่างเงี้ย เหมือนแบบคนอารมณ์ดีตลอดเวลา ท่านยิ้มตลอดเวลาเหรอ ฉันชื่ออัลโก้ เรียกฉันอย่างนั้นแล้วกันนะ
เข้าใจแล้ว ยินดีที่ได้รู้จัก
เหมือนกัน จะพยายามให้ดีเลยในปีนี้ ใช่ ทำไมออสการ์ดูเหนื่อยๆ <laughs> อ๋อเออใช่ ออสการ์เพิ่งตื่นนี่หว่าโดนโดนบังคับให้ปลุก โดนบังคับให้ตื่น พวกเราสามคนกำลังจะไปที่มหาลัยอัศวิน แนะนำตัวเองในรถม้าแคบๆนี้
เฮ้ นายนะ ได้ทำแบบสอบถามมาหรือเปล่านะ
หืม นายหมายถึงฉันเหรอ
ใช่ เขาไม่ได้ถามอะไรมากมายเลยเหรอ เช่น พลังของนายคืออะไร หรือว่าทำไมถึงอยากมาเป็นอัศวินน่ะ ฉันสงสัยว่าคนส่วนใหญ่ที่ผ่านมาได้น่ะ เขาผ่านมาได้ยังไง เพราะว่ามันมีแค่สิบหกคนเท่านั้นที่ได้รับเลือกให้เข้าไปนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้รับแบบสอบถามอะไรเลยนะ อะไรนะ
หา
นายไม่ได้รับเหรอ เออ ฉันรู้ สามัญชนไม่สามารถเข้าสู่มหาลัยอัศวินได้ แต่ฉันได้รับจดหมายเชิญนะ มันบอกให้ฉันเข้าไปได้
อะไรนะ
จดหมายเชิญเลยเหรอ
นายคือคนที่ได้รับในปีนี้เหรอเนี่ย
ใช่
เอาจริงดิ ฉันคิดว่าเป็นพวกไอหัวรุนแรงที่ไหนสักอีกที่ได้ไปนะ
ถ้างั้นก็เป็นไปได้ว่าผู้คนที่เก่งกาจขนาดนั้นอาจจะหน้าตาเหมือนเขาก็ได้ อย่างที่เขาบอกไง อย่าตัดสินหนังสือจากที่หน้าปก
โอ้ เข้าใจแล้ว เอ๊ะ นายน่ะมีความสามารถเรื่องดาบมากเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่อะไม่เคยเลย ไม่เคยแตะเลยด้วยซ้ำ <laughs> โอ้ ถ้างั้นนายก็เป็นมือปืนที่ฝีมือฉมังเลยละสิ ฉันไม่เคยแตะปืนเลย
งั้นนายก็ฉลาดมาก
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนแล้วก็ฉันว่าฉันอยู่ในระดับกลางๆนะ ไม่เด่นสักอย่าง <laughs> สองคนทำหน้าตาแบบ สองคนทำหน้าตาแบบ อืม มึงมาได้ยังไง <laughs> แม้แต่เราถ้างั้นนายทำไมได้รับจดหมายเชิญแล้วนะ <laughs> แต่ออสการ์ยังถามเลย ฉันก็ไม่รู้
ๆ นายจะไม่รู้ได้ยังไงเรา
ก็ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่รู้อ่ะ ฉันก็ช็อกเหมือนกับพวกนายเนี่ยแหละ แต่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงไม่ได้แบบสอบถามอะไรเลยมันอ่ะ มันต้องมีเหตุผลแน่ๆที่นายทำไมถึงได้รับเลือกให้เข้าไปใน Knight College นะ มันคือโรงเรียนที่ดีที่สุดในราชอาณาจักรนี้ไม่ใช่เหรอ นายไม่ต้องบอกเรื่องนั้นกับฉันหรอกนะ
ถ้าจำไม่ผิด นายบอกว่านายมาจากหมู่บ้านเล็กๆไม่ใช่เหรอ นายทำอะไรที่นั่นน่ะ
อืม ฉันเรียนรู้ที่จะเป็นนักตกปลานะ นักตกปลาเหรอ พวกเขาสองคนดูพูดอะไรไม่ออกเลย <laughs> อ่า flabbergasted หรือคำนี้นะฮะคำที่ผมชี้อยู่นะฮะ แปลว่าแบบทำให้ตะลึงนะฮะ หรือว่าแบบทำให้อึ้งประมาณนั้นนั่นเอง
นายเป็นเด็กใหม่จริงๆป่ะเนี่ย
ถามแบบนั้นเรื่อยๆกับฉัน ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าฉันควรจะคิดดีได้หรือเปล่านะ ฉันต้องรายงานเรื่องเกี่ยวกับนายไหม <laughs> เดี๋ยวออสการ์ใจเย็น
หรือว่าฉันควรจะกำจัดนายทิ้งตอนนี้เลยดี
ๆ เดี๋ยวแกลลี่ ไม่เอาทั้งคู่นั่นแหละ
แต่นายดูน่าสงสัยอะเนาะ
ใช่เขาดูน่าสงสัยที่สุดแล้วล่ะ ฉันก็รู้แหละว่าทำไมพวกนายคิดอย่างนั้น ถ้างั้นพวกนายสองคนก็ได้รับแบบสอบถามเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ มันหน้าตาเป็นยังไงอะ
เขาจะให้เราเขียนเหมือนแบบสอบถามทั่วไปนั่นแหละ อย่างเช่นแบบมีทักษะอะไร งานอดิเรก มีผลงานอะไร มีเชื้อสายเป็นยังไง อะไรประมาณนี้อะนะ
ทำไมถึงอยากมาเป็นอัศวินนั่นแหละ เขาจะถามแบบประมาณเนี้ย ว้าว ฟังดูเขาถามเยอะแยะเลยนะเนี่ย ก็นะ นายอาจจะได้รู้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องจดหมายก็ได้ ถ้าเราไปถึงที่นั่นน่ะ ดูสิ เราใกล้จะถึงแล้วล่ะ แกรนและฉันน่ะ ได้มองออกไปที่นอกหน้าต่างอย่างที่ออสการ์ได้ชี้ออกไป นะอาโก้หน้าตาอารมณ์ดีมากเลย หลังจากเดินทางมานานแสนนาน เราก็มาถึงสะพานที่จะพาเราไปสู่เครกไอแลนด์ ที่นั่นน่ะ เป็นศูนย์กลางของ Frontel Knight แล้วก็ยังมี Frontel Knight College ที่จะเป็นที่ที่พวกเราถูกบรรจุเข้าไปเป็นนักเรียนอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเมืองเล็กๆต่างๆที่อยู่รอบเกาะนั้นด้วย
ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าฉันจะได้เข้าไปที่นั่นน่ะ
ฉันเหมือนกัน ฉันเคยมาเดินเล่นแถวนี้ตอนเด็กๆ แต่ฉันมีโอกาสได้แค่ดูจากภายนอกเท่านั้นน่ะ รถมาได้หยุดกลางทางสะพานชั่วคราว แล้วก็มีมียามมาคอยตรวจตรารถของพวกเรา แต่ว่าเขาต้องการเช็คอะไรบางอย่างก่อนที่จะเข้าไปในนั้นได้ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอที่จะเข้าไปข้างในเนี่ย
แง่สิ
ลอร์ดชีตลอร์ดชาอีทเหรอ อ่านว่าอะไรวะ ลอร์ดสชีตลอร์ดสชีตเหรอ ลอร์ดสชีตผมเรียกว่าลอร์ดชีตแล้วกันนะ ผมไม่อ่านไม่รู้ว่าอ่านยังไงวะอันนี้
ลอร์ดชีสเนี่ยอ่านชีส ลอร์ดชีสอาศัยอยู่บนเกาะนั้น
มีเมืองเล็กๆอยู่ด้วย แต่เฉพาะพวกที่มียศสูงศักดิ์เท่านั้นแหละที่จะได้เข้าไปที่นั่น อืม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้อะไรเยอะนะ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละที่ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ดูอนาถเหลือเกินกูนะ ฉันต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้สินะ ยังไงก็ตามข้อมูลมันก็ไม่มีมากพอที่จะทำให้รู้เกี่ยวกับประเทศนี้หรอก ยังมีข้อมูลที่ใหญ่กว่านี้อีกในเมืองนั้น สำหรับฉันแล้วข้อมูลที่ฉันสามารถพบได้ในหมู่บ้านของฉันน่ะก็มีแค่หนังสือพิมพ์ เอกสารเก่าๆ และหนังสือเก่าๆเท่านั้นเอง ไม่มีไม่มีประโยชน์ที่ฉันจะไปซื้อข้อมูลอะไรจากในเมืองหลวงได้เลย ไม่มีเรื่องอะไรที่เราทำได้เลย เพราะฉันไม่รู้เลยว่าจะมีจดหมายเชิญมันจาก Knights College น่ะ ฉันเลยไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับมันเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการไม่รู้อะไรเลยจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับฉัน ฉันต้องเรียนรู้อีกเยอะ